ใครที่ต้องเขียนอีเมลเป็นภาษาอังกฤษเป็นแบบนี้กันไหมคะ เขียนภาษาไทยอ่ะไม่เท่าไหร่ แต่พอจะเขียนภาษาอังกฤษมันเหมือนมันต้องมีการเกริ่นนำอะไรบางอย่าง จะพุ่งเข้าเรื่องไปเลยมันไม่ได้หรอ และนี่ก็ไม่รู้ว่าจะต้องเริ่มด้วยประโยคสวยๆอะไรที่ทำให้มันดูไม่ห้วนเกินไป อยากเขียนให้มันออกมาดูโปรเหมือนอีเมลคนอื่นบ้าง เป็นไหมคะ เอ๊ะหรือเราเป็นคนเดียว ใครที่มีปัญหาแบบนี้วันนี้หมดกังวลได้เลยค่ะ เพราะเรารวบรวมประโยคที่ใช้ขึ้นต้นในเนื้อหาของอีเมล มาฝากทุกคนแล้วค่ะ สามารถจดไปใช้กันได้เลย First of all, to make sure we have the same picture about email writing, let's briefly take a look at the email structure. We start with the greeting. เราเริ่มต้นด้วยการทักทาย greeting กันก่อน ถ้าเป็นอีเมลที่ค่อนข้าง informal ไม่ทางการมาก เราก็อาจจะใช้ hello, hi แล้วตามด้วย first name แต่ถ้าเป็นอีเมลที่ formal หรือเป็นทางการมากกว่านั้นหน่อยเราก็สามารถใช้ dear แล้วก็ตามด้วย first name หรือถ้าอยากให้มันทางการขึ้นมาอีก ดูมีระยะห่างระหว่างเรากับคนที่เราพูดถึงเยอะหน่อยเนี่ยนะคะ เราอาจจะใช้ dear Miss, dear Missus, dear Mister ตามด้วย last name หรือนามสกุลของเขาค่ะ หรือถ้าเป็นอีเมลที่เราส่งให้กับหลายคนหรือกลุ่มคน สามารถใช้แบบนี้ได้เลยค่ะ Dear customers, dear partners, dear team, dear all ส่วนต่อไปจากนี้คะน้าจะขอเรียกว่า email introduction คือไม่จำเป็นต้องมีก็ได้ คือจะเข้าเรื่องไปเลยก็ได้ มันก็ไม่ได้ผิดอะไรค่ะ แต่ถ้ามีมันก็จะทำให้ดูดีดูสุภาพมากยิ่งขึ้น อาจจะเป็นการทักทาย การเท้าความถึงเรื่องที่เคยคุยกันไว้แล้ว หรือจะเป็นการแสดงความชื่นชมยินดี ความ positivity ความบวก ความแบบวิ่งในทุ่งลาเวนเดอร์ก็ย่อมได้ แล้วหลังจากนั้นเราค่อยเข้าเรื่องที่เป็น email purpose จริง ๆ แต่อาจจะไม่ได้จำเป็นจะต้องมี introduction ในทุกอีเมลก็ได้นะคะ เช่นในกรณีที่เราคุยกัน back and forth มาหลายรอบแล้ว ก็อาจจะไม่ต้องเกริ่นนำเยอะเหมือนเดิมแล้วก็ได้ค่ะ ทีนี้มาดูกันเลยว่ามีประโยคอะไรบ้างที่เราสามารถใช้ได้สำหรับ email introduction กลุ่มประโยคแรกที่ทุกคนน่าจะเห็นกันบ่อย แล้วก็ใช้ได้บ่อยสุดๆเลยก็คือกลุ่มของ thank you for something, thank you for your help with the project, thank you for the update on the situation, thank you for getting in touch, thank you for a quick response, thank you for getting back to us on this matter หรือจะเป็นประโยคในตระกูล hope หวังว่าคุณอะไรต่างๆ เป็นการแสดงความบวก positivity ฟรุ้งฟริ้งฟรุ้งฟริ้งถ้าเป็นอีเมลทั่วไปที่สามารถใช้ได้เรื่อยๆเลย โดยเฉพาะถ้าเป็นอีเมลแรกหลังจากการที่ไม่ได้คุยกันมานานสักพักหนึ่งและ Hope this email finds you well. Hope you're doing well. Hope all is well with you. I hope you are having a terrific day.
Hope you are liking our services so far. หรือถ้าเป็นอีเมลที่เราส่งในวันจันทร์เลยเพิ่งหยุดสุดสัปดาห์มา I hope you enjoy your weekend. หรือถ้าเป็นอีเมลที่เราส่งในวันกลางสัปดาห์ เราก็อาจจะใช้ I hope you are having a great week. นอกเหนือจากนี้ก็ยังมีประโยคสวยๆ ไว้ให้ใช้ได้อีกเยอะเลยค่ะ It's great to hear from you. It's wonderful to hear from you. We send you our best wishes. Greetings from all of us at It is a pleasure to be in touch with you again. It was a delight to see you in I hope you enjoy your trip too. I hope you enjoy the workshop on Sunday. หวังว่าประโยคเหล่านี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ แต่สำหรับใครที่โหอยากรู้ทั้งอีเมลเลยอะเอาแบบมาทุกรูปแบบเลยได้ไหมว่าถ้าต้องการเขียนแบบนี้ inform schedule a meeting invite follow up apologize thank มันต้องใช้คำไหนใช้ประโยคแบบไหนให้ดูสุภาพและเป็นมืออาชีพ รวมถึงบทเรียนสำคัญต่างๆ อีกมากมาย ที่เกี่ยวกับการใช้ภาษาอังกฤษให้โปรขึ้นสำหรับการทำงาน สามารถเรียนได้ที่คอร์ส English for Career Development สามารถดูรายละเอียดและทดลองเรียนฟรีได้ถึง ห้า บทเรียนได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท farang angmor ดอท คอม เลยนะคะ And that's it for today. Bye! ถ้าได้ประโยชน์จากวิดีโอนี้ชอบเนื้อหาแบบนี้กด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ต่อไปของฝรั่งอั่งม้อ ให้ทุกคนได้เรียนรู้และเก่งขึ้นไปด้วยกันนะคะ Happy learning!